ย่อยอย่างเป็นทางการการส่งมอบครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแลกเปลี่ยนอาวุธยุทโธปกรณ์ธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือ ความไว้วางใจและความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้นระหว่างทั้งสองประเทศ ภาพที่ถูกเผยแพร่ออกมานั้นแสดงให้เห็นแถวเครื่องบิน F16 ที่จอดเรียงรายอย่างสง่างามบนรันเวย์ เครื่องบินแต่ละลำผ่านการปรับปรุงและบำรุงรักษาอย่างสมบูรณ์ เพื่อให้พร้อมปฏิบัติภารกิจในกองทัพอากาศไทยทันทีที่เดินทางถึง นี่ถือเป็นอีกหนึ่งการเสริมเขี้ยวเล็บสำคัญให้แก่ประเทศไทยในด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงเป็นนอร์เวย์ที่ส่งมอบเครื่องบินชุดนี้ให้ไทย คำตอบก็คือประเทศนอร์เวย์เองกำลังทยอยปลดประจำการ F16 เนื่องจากมีการจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ F-35 เข้ามาประจำการแทนการที่ F16 ถูกส่งต่อมายังไทย จึงเป็นการใช้ทรัพยากรที่ยังคงมีคุณภาพและสมรรถนะสูงอย่างคุ้มค่า ประเทศไทยในฐานะประเทศที่มีความต้องการเสริมขีดความสามารถทางอากาศ จึงได้รับโอกาสครั้งสำคัญนี้ การส่งมอบครั้งนี้ไม่ได้มีเพียง F16 เท่านั้นแต่ยังรวมถึงเครื่องบิน SAAB 340 ซึ่งมีความสามารถพิเศษในการปฏิบัติภารกิจควบคุมและเตือนภัยล่วงหน้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ AEW และ C เครื่องบิน SAAB 340 เหล่านี้สามารถทำหน้าที่เป็นดวงตาที่ 3 ของกองทัพอากาศ ช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหวในอากาศและบนพื้นดินได้อย่างครอบคลุมและที่สำคัญยังสามารถประสานงานกับเครื่องบินขับไล่อย่าง F16 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อรวมกำลังของ F16 และ SAAB 340 เข้าด้วยกันจะทำให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพสูงขึ้นหลายเท่า ไม่ว่าจะเป็นด้านการลาดตระเวนการป้องกันน่านฟ้าหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติการโจมตีเชิงรุก ศักยภาพเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมความมั่นคงภายในประเทศแต่ยังช่วยยกระดับบทบาทของไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ในพิธีส่งมอบครั้งนี้ผู้แทนจากทั้งสองประเทศได้ออกมากล่าวย้ำถึงความร่วมมือที่แน่นแฟ้น นอร์เวย์แสดงความมั่นใจว่าเครื่องบิน F16 ที่ส่งมอบให้ไทยนั้นอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมและพร้อมใช้งาน ขณะเดียวกันฝ่ายไทยก็ได้แสดงความขอบคุณและให้คำมั่นว่าจะใช้เครื่องบินเหล่านี้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงปกป้องอธิปไตยและรักษาสันติภาพในภูมิภาค สำหรับกองทัพอากาศไทยการได้รับ F16 เพิ่มเติมถึง 14 ลำนับเป็นการเพิ่มขีดความสามารถถอยย่างก้าวกระโดด เพราะที่ผ่านมาเครื่องบิน F16 ถือเป็นกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้าของไทยมาโดยตลอด การมีจำนวนเพิ่มขึ้นย่อมหมายถึงความพร้อมรบที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการลาดตระเวนหรือการซ้อมรบร่วมกับประเทศพันธมิตร ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารยังได้ให้ความเห็นว่า การส่งมอบครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแลกเปลี่ยนยุทโธปกรณ์ แต่ยังเป็นการเสริมสร้างเครือข่ายความมั่นคงระหว่างประเทศ การที่นอร์เวย์เลือกไทยเป็นผู้รับมอบสะท้อนถึงความไว้วางใจและความสำคัญของไทยในสายตาของยุโรป การได้รับการสนับสนุนเช่นนี้จึงถือเป็นทั้งเกียรติและโอกาส นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องงบประมาณและความคุ้มค่า หลายคนตั้งคำถามว่าไทยจะสามารถดูแลและบำรุงรักษาเครื่องบิน F16 ชุดใหม่นี้ได้หรือไม่คำตอบที่ออกมาคือไทยมีศูนย์ซ่อมบำรุงและบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้าน F16 อยู่แล้วเนื่องจากเราใช้เครื่องบินรุ่นนี้มาหลายสิบปี การดูแลจึงไม่ใช่เรื่องใหม่อีกทั้งการได้รับเครื่องบินจากนอร์เวย์ในสภาพดี ย่อมทำให้ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเบื้องต้นไม่สูงมากนัก ภาพจากสื่อยังเผยให้เห็นถึงความตื่นเต้นของนักบินและเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศไทยที่เดินทางไปเข้าร่วมพิธีรับมอบ หลายคนถ่ายรูปคู่กับเครื่องบิน F16 ที่เรียงรายอย่างสง่างามบนรันเวย์ ราวกับจะบันทึกช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้ไว้เป็นความทรงจำ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การรับอาวุธใหม่ แต่คือการยกระดับความสามารถของชาติในเวทีโลก สำหรับ SAAB 340 ที่ได้รับการส่งมอบมาพร้อมกันนั้น ถือเป็นกำลังสำคัญที่หลายประเทศทั่วโลกให้การยอมรับ แม้จะเป็นเครื่องบินที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ระบบเรดาร์และการควบคุมสั่งการที่ติดตั้งมาด้วยนั้นมีประสิทธิภาพสูง สามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ในระยะไกล ทำให้กองทัพอากาศไทยมีความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างรอบด้านยิ่งขึ้น ในอนาคตอันใกล้เราจะได้เห็น F16 และ SAAB 340 เหล่านี้ถูกนำมาประจำการอย่างเต็มรูปแบบในกองทัพอากาศไทย อาจรวมถึงการนำไปใช้ในภารกิจซ้อมรบระดับนานาชาติ ซึ่งจะช่วยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยในฐานะประเทศที่มีศักยภาพด้านการป้องกันประเทศที่เข้มแข็ง เสียงสะท้อนจากประชาชนเองก็มีหลากหลาย บางส่วนรู้สึกภูมิใจที่ประเทศไทยได้รับการยอมรับในระดับโลก และได้ยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลังมาช่วยเสริมเขี้ยวเล็บ ขณะที่อีกหลายฝ่ายก็ยังคงกังวลเรื่องงบประมาณและภาระค่าใช้จ่ายในระยะยาว แต่ไม่ว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์จะเป็นเช่นไร ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือวันนี้กองทัพไทยก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว การส่งมอบ F16 และ SAAB 340 จากนอร์เวย์สู่ไทยครั้งนี้จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญ ไม่เพียงแต่เสริมความแข็งแกร่งให้แก่กองทัพอากาศไทย แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเชื่อมโยงของโลกยุคใหม่ ที่ประเทศต่างๆสามารถแบ่งปันทรัพยากรและสร้างความร่วมมือเพื่อความมั่นคงร่วมกัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ วันแห่งความภูมิใจที่ประเทศไทยได้รับการส่งมอบเครื่องบิน F16 จำนวน 14 ลำพร้อม SAAB-340 อย่างเป็นทางการจากประเทศนอร์เวย์ ภาพที่เห็นไม่ใช่เพียงแถวเครื่องบินที่จอดอยู่บนรันเวย์ แต่คือสัญลักษณ์แห่งพลังความร่วมมือและความหวังที่จะพาประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง